โอ้โห อย่างเท่นะครับ ลุงพาหลงทีมงานเรา ดู ออปชั่น ตัวเรียบร้อยนะครับ ก็หลังจากที่เรากินกาแฟแล้วก็ทำภารกิจส่วนตัวเสร็จนะครับ เราก็มาปฏิบัติภารกิจกันต่อครับ วันนี้แต่งตัวเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวไปปฏิบัติหน้าที่กันเลย ลุย สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าๆนะครับ วันนี้พบกับผมพรานบ้านๆนะครับ พรานบ้านก็มาอยู่ป่าอยู่เขาเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ถึงเช้าๆหน่อยนะครับ แต่ค่อยมาเจอกันนะครับ อากาศดีนะ เมื่อคืนก็ฝนตกนิดนึงนะครับ แต่ว่าเช้าๆนี้อากาศดีมากนะครับ เดี๋ยวมาดู ก็ยังเข้าป่าขึ้นป่าขึ้นเขานะครับ เราก็สลับสับเปลี่ยนนะครับ หมุนเวียนกันนะครับ กับเพื่อนๆ เพราะว่าให้เพื่อนๆของเรานะครับ ได้กลับไปผ่อนคลายพักผ่อนนะครับ ซักเสื้อผ้า ชาร์จแบตนะครับ ชาร์จแบตหรือว่าไปทำกิจธุระส่วนตัวต่างๆนะครับ ก็สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันนะครับ เข้าไปอยู่ปฏิบัติภารกิจในนะครับ ในฐานปฏิบัติการด้วย แล้วก็ออกมาปฏิบัติภารกิจข้างนอกด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็มาด้วยกันนะครับ หลายๆท่านนะ ก็ไม่ว่าจะเป็นลุงพาหลงนะครับ น้องแก้วหวานเจี๊ยบนะครับ แล้วก็พรานสมไทยนะครับ หนึ่งในใจคุณวันนี้ได้มีโอกาสมากับพรานบ้านๆนะครับ ก็เข้ามาอยู่ป่าอยู่เขานะ เข้ามาในป่า แล้วก็มาปฏิบัติภารกิจในพื้นที่นะครับ ดูแลความปลอดภัยให้กับนะครับ พี่น้องของเราที่สัญจรนะครับ สัญจรผ่านไม่ว่าจะเป็นถนนสายหลักนะครับ หรือว่าบริเวณนะครับ ถนนสายรองด้วยนะ ที่เรามาปฏิบัติภารกิจกันนะครับ หรือว่าตามเส้นทางรถไฟนะครับ ไม่ไกลไม่ไกลนะ ที่กับพวกเราอยู่นะครับ เราก็ดูแลพื้นที่ไปด้วย แล้วก็เข้ามานะครับ พักตามป่าตามเขานะครับ ใกล้ตรงไหนก็พักตรงนั้นนะครับ เราก็สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปเรื่อยนะครับ กับพี่น้องของเรา เดี๋ยววันนี้เราไปดูนะครับ เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ที่เราใช้มานอนป่านะครับ เวลาที่เราเข้าป่าขึ้นป่าขึ้นเขานะครับ สิ่งสำคัญก็คือการเตรียมอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ในการเข้าป่านะ ว่าเรามาอยู่ในป่าในเขานะครับ เราเตรียมอุปกรณ์อะไรมั่งประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกัน
แต่มาหมาหัวเน่า
นี่นะครับมาด้วยกัน หัวหน้าวันครับหนึ่งในใจคุณ เจี๊ยบวันเจี๊ยบ นะครับดู
กาแฟครับเช้า
กาแฟเช้าๆนะครับ
กาแฟโอวัลตินครับก็
ดูเด็กๆก็มาด้วยนะครับมาด้วยนู่น
นี่ลุงน้อยกระโปรงแดง
อากาศหนาวหน่อยเนาะ
อันนี้เจ้าโชคเจ้าโชคเจ้าโชคนะครับ
ลุงน้อยกระโปรงแดงหมาหัวเน่า
เจ้าโชคนู่นไม่รจนาครับรจนาก็มาด้วยกันวันนี้ โนขาดไม่ได้นะครับเจ้าจิ๊กกระดือย <laughs> เจ้าจิ๊กกระดือยนี่ไปไหนไปด้วยนะครับเจ้ายาว
โอ้
มาเป็นองครักษ์ของเรานะครับ
จริงเลย
มาด้วยกันวันนี้มา แพนด้าเล็กอีกตัวนะครับนู่นน่าจะอยู่กับ
ไอ้
ฝั่ง
อยู่กันก็ได้
กันเนาะ
ผ่านสมไทยนะครับ
ใช่สองก็
เช้าๆได้อะไร
สองเลยเนาะ
กาแฟนะครับ
ทั้งกาแฟทั้งโอวัลตินเลยครับ
น้องเกียว โอ้
แก้หนาวครับแก้หนาว
แค่หนาวแค่หนาวพอเมื่อคืนฝนตกนะครับอากาศหนาว
ครับ อากาศหนาวเช้านี้ก็อากาศยัง เย็นมากเลยครับ
โอ้เต็มมือนอนบนนอนโอ้กระหลัก
อากาศเย็นๆอยู่ <laughs> เดี๋ยวพาไปนอนเปด้วย
มันว่อนนะโหลดให้ก็
มาดู อุปกรณ์นะครับ ของพวกเรา ก็จะมีนะครับ ผ้าเต็นท์นะครับผ้าเต็นท์
จากหลัง
ที่เรา นะครับ เตรียมกันมาอันนี้จะเป็นใช้ผ้ายางคลุมนะครับเพราะว่าฝนตกบ่อย
หยุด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  หยุด
นะกลางค่ำกลางคืนฝนตกบ่อยนะครับแล้วก็จะมีผ้ากันฝนนะครับเปลนะครับมีเปลของเราก็จะมีโซ่ด้วยนะครับแต่ละคนต้องมีโซ่นะครับ
หยุดจากเวลาเขาให้กินให้กิน มึงเปรคอยนั้น
ถ้าไม่มีโซ่ไม่ได้นะครับ
ไปหมดแล้วนั่นเปรคอยนั้น
เปขาดเนาะ
บุกสมบัติแห่
อันนี้ของหัวหน้าวันเริ่มเปขาดแล้วครับมีผ้าห่มนะครับเตรียมผ้าห่มด้วย
คุ้มเลยนายนะ ไอ้กินคุ้มเลย
ถ้าไม่ได้นะครับเวลาเข้าป่าก็ต้องมีผ้าห่มนะครับกันหนาวเพราะดึกๆหนาวนะครับเมื่อคืนนี้ฝนตกดู ยังเปียกๆเลยนะครับ อยู่ ผ้าห่มนะครับเตรียมผ้าห่มผ้ายาง นี่อันนี้ที่คุมไว้นะครับกันข้างบนเพราะว่าจะเป็นมันจะรั่วนะครับ รั่วแล้วทีนี้ ผ้ายางก็จะหยดใส่
ตัวตามตะเข็บหน่อยเนาะ
รั่วตามตะเข็บนะครับน้ำก็จะหยดลงข้างล่างนะอันนี้เราป้องกันไว้ก่อนนะครับคุมข้างบนนะ โอ้น้องแก้วกับหัวหน้าวันกำลัง
เนี่ยครับ ปกติ
เติมน้ำร้อน
ตอนแจวยังไม่มีแก๊สกระป๋องแล้วก็หัวแก๊สนี่ ต้องจุดไฟด้วย ฟืนนะครับ
หยิบฟืนนะ
แต่ว่าหน้าฝนมันลำบากมากเลยครับ
หน้าฝนก็ต้องใช้แก๊สนะ
ครับจุดไฟ ไม่ติดครับ
<laughs>
ต้องใช้แก๊สกระป๋องแล้วก็ นี่แหละครับต้องใช้แบบนี้แหละครับเพื่อความสะดวกรวดเร็วครับ ไอ้กะโอวัลตินบ่เข้าไป
ไหน
บอก
อ๋อมีโอวัลตินด้วย
มีโอวัลตินนำ
นะครับเช้าๆ ก็ดื่มกาแฟก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนปฏิบัติภารกิจเข้าป่าก็ช่วงนี้ทากเยอะนะครับทากเยอะยุงเยอะอยู่นะครับ ก็พวกเราก็มีนะครับ ก็ใช้เป็น นี่นะครับ ยากันยุงผสมน้ำนะครับ ไว้ฉีด <coughs> ตามรองเท้านะครับ เด็กๆก็ฉีดได้นะครับ ฉีดตามขาตามอะไร นะน้องๆที่ตามเข้าป่ามาด้วย
มันแกนั่นน่ะ
วันนี้
แก้วนี่ใส่โอวัลติน
ก็มาหลายตัวนะครับ
แม่
น้องๆของเรามา
แก้ว
5-6 ตัวเลย
ความหอน
นะ เอาแก้วผู้มีเลย
ลืม
แก้วมีอันเดียว
<laughs> แหละแบ่งกันกินนะ
แม่
ว่ากำนันบอกว่าหยิบแก้วนะ
โซนกันก็ได้
กินน้ำกัน
บอกกำนันบอกว่า
นี่อันนี้ใส่นี่ได้ดิ
โอวัลตินนะ
ใส่โอวัลติน
ลุงอะไรลุงพลงบอกว่าหยิบแก้วนะหยิบมาแล้ว บอกเขาเต็มทีเลยมาเบิ่งอ้าว
พอดีลืมเอาแก้วมาด้วยนะครับ ก็เตรียมหลายๆอย่างครับ เวลาที่เราเข้าป่ามันเอาอะไรมั่งอะไรมั่งนะครับกว่าจะ ขนใส่จะเต็ม
เอ๊ะเหรอ
ไอ้
เอาเนี่ย
ทะลวดแถบเบิ้ง
ไปถึงน้ำร้อนดิ
ถอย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 
ไปถึงน้ำร้อนนี่กันหน้าน้อย
แพนด้าแพนด้านะครับ แพนด้าน้อยแล้วก็น้องลองกองมาด้วยนะครับ วันนี้มาเยอะ
เบิ้ง
5-6 ตัวเลย
ยี่
ก็ว่าจะไม่ให้มาด้วยนะครับ กลัวอันตรายเวลาเราปฏิบัติภารกิจ นะ ก็ไม่ค่อยให้อยากมาด้วยนะครับ
หัวแท้
เพราะว่าเวลาเราปฏิบัติภารกิจนะครับ เดินตามข้างถนนหนทางก็กลัว
โอ้อันนี้
นะครับ กลัวน้องเกิดอุบัติเหตุนะ ก็เมื่อเดือนที่แล้วก็เกิดอุบัติเหตุกับ เจ้า จำเนียนพระนะครับ ก็ ถือว่า เป็นนะครับ ไม่อยากให้น้องๆมาด้วยนะครับ กลัวอันตรายนะครับ
สูดิน
เวลาเราเดินตามถนนอะไรต่างๆ
ขมเลยบ่
แต่ก็มานะครับ
เป็นคนเลยเนาะ
น้องๆนี่ชอบตามอยู่แล้วขอเปิดประตูไม่ได้นะครับ วิ่งออกทันที <laughs> ปิดประตูก็ไม่ทันนะครับ เยอะมากๆ ไล่กลับก็ไม่กลับนะครับ ยิ่งเจ้ายาวนะครับ เจ้ายาวเจ้าจึกกระดือนี่ ตามผ่านบ้านๆอย่างเดียวนะครับ
ตัวนี้นี่ บอกให้เจ้าต้องคอยพังไปอันนึงเลยเอามา
อ๋อมองหมุนใส่บ่ อ๋อมองนั่นบ่อ๋อ
มึง แต่อันมุน บางคนนั่นสิกดตัวนี้แห้งมันจะไปเลยเขาบอกคอยกดจังซี่เด้
อืม ฮักเลย อืมแม่น
เขาบอกคอยกดจังซี่เด้ กดปัด
แปด
ปัด
หน่วยบ่ได้เด้
แปดอะไร
มันคล้ายๆว่ามันลั่นในท่าหนึ่งปึ๊บอยู่เลยกดบ่ได้บ่ขึ้นเด้
อืม
อะไรคนเนี่ยเอาสองคนเดียวคน
ดี
โอ้ทำแน่นอน
เอาเจ้าทางไปเจ้า
ทำเข้มก็ได้
มันออกเจ้า
ของผมมันสิรุดแต่มองนั่น นี่มันสิเสียมองนี่ดิ
เทียมมันที่แง่บ่เขา
โซแกะกระป๋อง
ไหนเนาะ ใช่
อะไร
ก็อันนี้นะครับ เห็นไหม เวลามาป่านะครับ เราก็ใช้เป็น แก๊สเล็กๆนะครับ
ได้
แล้วก็แก๊สกระป๋องนะครับเขาเรียกแก๊สกระป๋องนะเวลาที่จะ ต้มน้ำกินกาแฟก็สะดวกสบายหน่อยนะครับเวลาหน้าฝน ช่วงนี้นะครับภาคใต้ก็จะเป็นหน้าฝนแล้ว
ฝนตกหนัก
ใช้แก๊สกระป๋อง
ตกหนักตกตลอดนะไอ้เนาะ
แก๊สกระป๋องใช้ได้ดีนะครับผม
ปืนนี่เปียกหมดครับ
เห็นไหมอย่างดีนะครับมาตรฐานเลย
ไอ้เอานี่คนบ่
นะ จะกินกาแฟตอนไหนก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเช้าเที่ยงเย็นแล้วไม่ต้องไปก่อไฟ
มาจะบอกพอจะบอก
นะครับ พอฝนตกใหม่
ข้อดีข้อเสียของแก๊สนี่ ข้อดีพกพาง่าย ข้อเสียถ้าใส่นานๆไปตัวนี้มันสิงอ นี่มันจะงอปั๊บมันจะยุงสีเลย ถ้าคนสำหรับมือคนมือหนักนะกดปั๊บมันสิงอมันบดีขึ้นเลยเด้
อืม
ถ้ามาคนมือหนัก แต่ใส่โดนๆไปนี่ตัวนี้มันสิคอน แป๊กสองก่อนหรือแป๊กนี่ก็มันแย่ปเขาเลย
อืม
แย่แล้วมันจะติดตรงสีนี่
ปุ่งด้วยน่ะ มันติดไว้อยู่นี่
เห็นบ่ เห็นบ่นี่มันแย่ปเขาเลยเด้นี่
เดี๋ยวชิมก่อนนะครับเช้าๆ
นี่ นะเห็นบ่
โอวัลตินนะครับผ่านบ้านไม่ กาแฟนี่ไม่เท่าไหร่นะครับ
นี่
โอวัลตินดีกว่า
ไอ้
โอ้ร้อนหมด
มันห่อนแห้ง <laughs> ร้อนจัดครับร้อนจัด
เดี๋ยวเป่าก่อนเด้อ เดี๋ยวเป่าก่อนเด้อชิมก่อน
บ่มีใหม่คนเนาะ ใหม่ยาวๆคนคนคน
ของข่อยก็ยังเท่าสอันก็เหมือน
บอก ยังใส่ได้อยู่ไหม
ยังใช้ได้ ซ่อมแล้วเทื่อนึงได้ล่ะ
อืม
<laughs> แค่สามารถซ่อมให้
ดูเห็นไหมเพื่อน หลานมานี่ท่ากัดแล้วเห็นไหมนี่ โอ้โห เนี่ย เผลอไม่ได้นะครับ มาเร็วจริง
เยอะมากเลยนะไอ้เนาะ
เยอะมากๆนะครับในป่าช่วงนี้เป็นหน้าฝนด้วยฝนตกโอ้โห ขึ้นมายังไงนี่ ขนาดฉีดป้องกันไว้แล้วนั่นนี่
ต่างเครื่องมันเลยเนาะไหนเนาะต่างเครื่องนี่เนาะ
ใส่กระบอก มันขึ้นมาเฮาได้ตอน2 ทุ่ม แล้วรอบสองทีคอยส่องไฟรอบสองอีก นี่ขนมคือปลาแกะ
เอาขนมบ่ กินสักอันบ่
แกะกินเหรอ
มา
บอกแกะพอดีแหละลูกหน่อยเวียนให้ลูกหน่อยเบิดได้บอกให้
ห่วยแม่นไหว
บอกให้ไปเบิดห่อหนึ่งเลย เวียนลูซี่มาขึ้นไปซองก่อนมึงไงหนึ่ง นึกไปนอนน้ำเจ้ามันเฮาแล้วค่อย หายเพิ่นก็นอนน้ำเจ้านะเมื่อคืนนะ มันเฮาไปว่าเฮาอีหยังแล้วเพิ่นก็เล่นไปหาเจ้า
มันบอกอีแพนด้านี่บอก
อีโตจอยๆรจนานะ
รจนาน เหรอ
อืม
แล้วเพิ่นเฮาเพิ่นยืนเฮานั่งมุกโดนแล้วเพิ่นนั่งไปว่าเพิ่นเฮาอีหยังแนมไปเพิ่นเฮา แล้วก็ส่องไฟเพิ่นก็ไปหาเจ้าเลยนะ
ผมว่าต้องเห็นอีหยังเลยเนาะ
นั่นแหละ
เนาะไอ้เนาะ
เห็นนั่นแหละ
นั่นแหละ
รอบสองก็เฮาไฟข่อยบ่ที่ไปนอนน้ำเจ้านะ
พอก่อนเดี๋ยวพี่ให้กิน แบ่งคนละนิด แบ่งให้นิดนึง บ่มหมดแล้ว แล้ว
ก็นะครับยามเช้าๆก่อนที่เราจะปฏิบัติภารกิจกัน นะ พาบ้านๆก็ มานั่ง กินโอวัลตินกับน้องเกียวกับนะครับหนึ่งในใจคุณด้วยวันนี้ก็เมื่อคืนก็ฝนตกนิดหน่อยนะครับนี่ อันนี้นะครับอย่างดีนะครับยาป้องกันทากเวรยามเราเห็นไหม
ยัง
ยืนเข้าเวรให้ดูนะครับ ดู ตามริมป่าให้นะครับเผื่อมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามานะครับ เข้ามาในน้องๆเห่าอยู่แล้วนะครับกลางคืนอันนี้จะเป็น
ยังมึงเหม็นกับเหม็นน้ำก็บ่อาบ
ยาป้องกันทาก นะครับ ยาป้องกันทากของพวกเรานะครับเวลา ใช้ก็เอาผสมน้ำนะครับเป็นยากันยุง
เออนั่งลง นั่งลง
นะผสมน้ำ
นั่งลง
เราใช้ ครึ่งหนึ่งก็ผสมน้ำให้เต็มเลยนะครับวิธีใช้ก็ฉีดอย่างนี้เลยนะครับ
นั่งลง นั่งลง นั่ง
นี่
นั่งลงเออนั่นแหละ
แต่
ฉีดใส่รองเท้านะครับ
ว่าถ้า Soffell ก็ดีได้
ชาเปลก็ดี
Soffell
นะครับ
แบบหัวสเปรย์แบบนี้ครับ
ไว้กันทากโอ้ทากเยอะนะครับช่วงนี้เข้าหน้าฝนและทากเยอะ ก็เวลาเข้าป่านะครับการเข้าป่าเราก็เตรียมอุปกรณ์นะครับก็จะมีผ้าเต็นท์นะครับทุกคนก็ต้องมีผ้าเต็นท์นะครับเพราะว่า
โดด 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 ตัวขนาดมึง
กันฝน
หยุด
ช่วงนี้เข้าหน้าฝนนะครับกันฝนแล้วก็มีผ้ายางคลุมข้างบนนะครับกันรั่วด้วย
ไปได้
นะกันรั่วก็จะมีเปลนะครับเพิ่มเติมช่วงนี้หน้าหนาวนะครับเราใช้ผ้าห่
อร่อยแบบ เข้มข้นนี่เนาะ
มด้วย นะครับเมื่อคืนอากาศหนาวไหมหัวหน้าวัน
อุ้ยหัวผมบางๆนะเนาะวันนี้นอนคดอยู่
ผ้าห่มบางๆเปก็ขาด โอ้โหเปหัวหน้าวันขาดแล้วก็ รอ
ลูกลองกองลนใส่ให้ก็คนย่อนขยางลงตุบตับตุบตับเว้ย เลย
แล้วก็ปลูกใต้ต้นลองกองนะครับช่วงนี้ลองกองก็
ได้เนาะ
ใกล้จะหมดฤดูแล้วเหลือไม่เยอะนะครับก็เก็บไปหมดแล้ว
ลูกหลงลูกหลง
เราก็ใช้
งานน้ำหอนอยู่ที่ไหน
นะครับมีเปล
เอาได้แล้ว
ใส่โซ่นะครับเอาเปลใส่โซ่ในการ
นั่นเหรอ
เตรียมเพื่อที่จะมานอนป่านะครับแล้วก็มีผ้ายางปูข้างล่างนะครับ
กินกาแฟ กาแฟแล้ว
ผ้ายางปูข้างล่างไว้
กินนมแล้วอิ่มด้วยมัน
จืดเลย
วางของของพวกเรานะครับก็จะเป็น ผ้ายางเล็กๆนะครับไว้ปูวางของวางเป้วาง สิ่งของต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ที่เรา
ไม่ไอ้
เตรียมมาที่ใส่มานะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อเกราะ
นั่นนึงได้ป่ะ
ได้เอาเลยไปเลย
ไม่ว่าจะเป็น
กินได้
นะครับอาวุธต่าง
ฮะ
ฉีกใช้ด้วย
ๆเป้แล้วก็สิ่งของต่างๆที่เราต้องเตรียมมา
ขี่ที่ล่ะ
เข้มๆไหม
ไว้ใช้ในการปฏิบัติภารกิจนะครับเห็นไหมทุกคนก็ต้องมีเป้นะครับ เต็มเป้ทุกคนเตรียมอุปกรณ์ต่างๆนะครับในการเข้าป่าขึ้นป่าขึ้นเขานะครับ
กินกันอย่าง
อะไรฉีกที่ไปเอาด้วย
เพราะว่าเราต้องเตรียมพร้อมมาอยู่แล้วนะครับแต่ละคนมีเป้
มันห่อน
มันโดน
ของเป็นส่วนตัว
ห่อน แรงคนนี้
เนี่ย
นะครับ เป้แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับเตรียมพร้อมใส่เป้ไว้นะครับเผื่อมี
มานี่ มานี่ กันได้ มานี่มานี่มานี่
นะครับ เหตุด่วน
มานี่
อะไรยังไงประมาณนี้เราจะได้ นะครับ
เดี๋ยวกูจะหยุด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 
รีบ ออกปฏิบัติภารกิจ
อยากกิน
อย่างรวดเร็วนะครับ เพราะพวกเรานี่ไม่ถึง 2-3 นาทีนะครับก็สามารถออกปฏิบัติภารกิจได้นะครับก็วันนี้ก็เหมือนกันนะครับ
เอานี่เอานี่ โดด โดด
เช้าๆก็
โดด
กินกาแฟแล้วก็ทำธุระส่วนตัวเดี๋ยวเราก็จะไปปฏิบัติภารกิจนะครับกันต่อนะ
โดด โดด โดด
เช้าๆ
มึงคง
แต่ว่าอากาศดีนะครับยามเช้าหลังจากที่ฝนตก
มันจะโดดกับโดดวะ เอาโดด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 
ดู ในป่านะครับธรรมชาติอากาศดี
โดดโอ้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 จับมือ
นะก็ฟัง มีเสียง นกเสียง นะครับสัตว์ป่าเล็กๆไม่ว่าจะเป็นพวกกระรอกพวกอะไรนะครับ เนาะก็จะได้ยินเสียงร้องจากธรรมชาตินะครับ
นี่
อยู่สบายนะครับอากาศดีมากๆนะ
นี่นี่ยังอยู่ นี่
ยามเช้าๆเนี่ยหลังจากที่ฝนตกเมื่อคืน
เห็นได้
ก็วันนี้ก็มากับทีมงานนะครับ หัวหน้าวันรอบที่แล้ว กลับบ้านพร้อมกันนะครับรอบนี้ก็มีโอกาส
ยัง
นะได้เข้ามาอยู่ป่า กับพวกเรานะครับ น้องๆก็ยังตามมาอีกนะครับ
เอาหุ่น
เยอะ
นะ
น้องๆของเรา
เอาให้ลูกน้องในข้างหลัง
ขนม
มึงแนมหนานะ
รจนาเอ้ยเอา
ไม่ใช่ไหน
ไม่รจนาในแพนด้าเห็นไหม
หิวขนม
ปกติ ไม่ค่อยมานะครับแพนด้า
น้องๆชอบกินขนมครับ
แต่ว่า
นั่งลง
เราให้อาหารเรา
นั่งขึ้น นั่ง
ดูแลเขานะครับ
ติดไม่ได้เนาะ
วิ่งออกมากันเต็มเลยนะครับให้กลับก็ไม่กลับอยากมาด้วยอยากมาป่าด้วย
ตัวให้นั่งกับเขี้ยวขนาด
ครับครับครับ
แต่ก็ดีนะครับน้องๆมาก็ได้มาเป็นเวรเป็นยามให้เรานะครับกลางค่ำกลางคืนพวกเราก็จะปูผ้านะครับเป็นผ้ายางให้น้องๆได้นอน นะ นอนใต้เปลพวกเรากลางคืนนะครับเวลา
โอ้ มันกินแบบเดียวอิ่มนะให้เราถึง
ฝนต กก็นอน
นี่
ใต้เปลนะครับปูผ้ายางให้อยู่แล้วนะไม่ต้องห่วง
แต่ไปชิม
ให้เขาเนี่ยเลือดแผ่นหน้าแล้ว
ฉีดเลยฉีดเลย ฉีดช้า
ล้ม มันตกออกจากตัวใดดอก
ก็โอเคนะครับวันนี้ก็พอสมควรนะครับเนี่ยครับชีวิต
เนาะมัน
พวกเรานะครับทหารผ่านชายแดนใต้นะครับวันนี้ ก็มาปฏิบัติภารกิจในป่านะครับอยู่ตามป่าตามเขาก็สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนนะครับกับเพื่อนๆของเราเพื่อนๆของเราจะได้ไป พักผ่อนนะครับ บางคนก็ นะครับอยากดู
มึงดิเหรอ
นะครับความเป็นอยู่ของพวกเรานะครับเราก็มาอยู่กันจริงๆนะครับใช้ชีวิตกันจริงๆในป่า นะครับ แล้วก็ปฏิบัติภารกิจด้วย
ออกไป
มัน
ออกเลย
เอาเลยครับ
นะเห็นไหมน้องๆเรา <laughs> จ้องอยู่แล้วนะครับ ก็โอเคนะครับ วันนี้เดี๋ยวพรานบ้านแล้วก็แจ๋วหวานเจี๊ยบนะครับ หนึ่งในใจคุณ เดี๋ยวก็ไปปฏิบัติภารกิจกันต่อนะครับ วันนี้ขออนุญาตนะครับ เช้าๆก็มากินกาแฟโอวัลตินนะครับ เติมพลังก่อนนะ เดี๋ยวค่อยปฏิบัติภารกิจกันต่อนะครับ ก็โอเคนะครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับดูรับชมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ติดตามพวกเราด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งในใจคุณนะครับ แจ๋วหวานเจี๊ยบ แล้วก็ในช่องของพรานบ้านๆด้วยนะครับ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ ที่ปฏิบัติภารกิจกันในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนใต้นะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับผม สำหรับวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวไปแต่งตัวหลังจากที่กินกาแฟนะครับ กินกาแฟกินโอวัลตินเสร็จนะครับ เดี๋ยวก็ไปแต่งตัวแล้วก็ปฏิบัติภารกิจกันต่อนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ โอ้โห ยังเท่นะครับ ลุงพาหลงทีมงานเรา ดู ออปชั่น ยังหล่อครับคนนี้ อ่ะ นะครับ หลังจากที่เรานะครับ กินกาแฟกินโอวัลตินเสร็จนะครับ ก็อุปกรณ์ก็เหมือนเดิมนะครับ เสื้อเกราะอาวุธนะครับ หมวกนะครับ รองเท้าแต่งตัวเรียบร้อยนะครับ ก็หลังจากที่เรากินกาแฟแล้วก็นะครับ หลายๆท่านก็กินด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องแก้วนะครับ หนึ่งในใจคุณนะครับ ที่กินกาแฟด้วยกัน ลุงพาหลงก็แยกกินต่างหากนะครับ เป็น cover ให้นะ หลังจากที่เราทำภารกิจส่วนตัวเสร็จนะครับ เราก็มาปฏิบัติภารกิจกันต่อครับ วันนี้แต่งตัวเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวไปปฏิบัติหน้าที่กันเลย ลุย